นี่แม่มีน้องแล้วนะถ้าอยู่จินไม่เรียกแม่เดี๋ยวให้น้องเรียกนะไม่เรียกแม่เดี๋ยวแม่ แม่ เอาเอาเอาเด้งเอาเด้งเอาเอาเรียกแม่ก่อนแม่
เด้งเด้ง
เอาหัวเราะเอา นี่ให้น้องเรียกนะให้น้องในพุ่งเรียกนะเรียกแม่ก่อนแม่ เอาอยู่จีน เรียกแม่สักทีดิ แม่เอาอยากให้เรา อยู่จีนเรียกแม่ก่อน แม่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  เรียกแม่ก่อนเร็ว เอาเรียกออกมา
มา
กับแม่ไม่เรียกเรียกออกมา
โอ้ โอ้
อันไหนพูดมาสิ
โอ้โอ้
เอออ่านเรียกแม่สิ เอาเอาหัวหัวเรียกแม่เอาหัวเรา เอาดัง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 เอาเอาเอา นี่แม่มีน้องแล้วนะถ้าอยู่จีนไม่เรียก